สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Nantarat พุทธคง ม สี่ทับห้าเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็โรคโควิด สิบเก้า ค่ะ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันที่จะพูดในวันนี้ก็คือ โรคข้ออักเสบนะคะ โดยโรคนี้นะคะ สาเหตุเกิดจากการการติดเชื้อและแบคทีเรีย การถ่ายทอดทางพันธุกรรม และการทำกิจกรรมที่ใช้ข้อค่ะ แล้วก็เกิดจากภูมิต้านทานในร่างกายตัวเองค่ะ โดยอาการนะคะก็จะปวดตามข้อนิ้วมือนิ้วเท้าค่ะ ผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ ถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ ก็จะส่งผลให้ข้อกระดูกถูกทำลายแล้วก็พิการได้ค่ะ การป้องกันนะคะ คือเลิกสูบบุหรี่ หรือหลีกเลี่ยงการสูดดมควันบุหรี่ค่ะ หลีกเลี่ยงการบาดเจ็บและการติดเชื้อ รับประทานอาหารที่มีโอเมก้าสาม เช่น ปลาจากทะเลค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายที่ส่งผลต่อข้อต่อน้อยที่สุดค่ะ เช่นการเดินและการว่ายน้ำค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ หรือว่าโคโรนาไวรัสค่ะ โรคโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า นะคะ สาเหตุเกิดจากไวรัสจากสัตว์ที่เป็นตัวกลางนำมาสู่คนค่ะ อาการของโรคนี้นะคะ ก็คือไม่ได้กลิ่น ไม่รับรส ตาแดงมีผื่น ไอ แล้วก็เป็นไข้ อ่อนเพลีย หายใจติดขัด ปวดข้อกล้ามเนื้อ เจ็บคอปวดศีรษะ หนาวสั่น แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนค่ะ แล้วก็มีเจ็บหน้าอกด้วยค่ะ ผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ ก็โรคนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดการอักเสบของอวัยวะต่างๆของร่างกาย และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติค่ะสำหรับการป้องกันของโรคนี้นะคะ ก็คือสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ เลี่ยงพื้นที่เสี่ยงแล้วก็แออัด เลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วยค่ะ แล้วก็ถ้ามีอาการที่จะเป็นโรคโควิดนะคะ ก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลได้เลยค่ะ